สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดอายุจริง เกินคาดทุกคน ช็อกเลย! เปิดอายุจริง เมรี ลูกสาวปูพงษ์สิทธิ์ หลังประกาศตั้งท้อง ถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้สำหรับเรื่องราวของเมรี คัมภีร์ ลูกสาวปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ และแอมมี่ บอททอมบู หลังสาวเมรีออกมาประกาศว่าตั้งท้องสามเดือนแล้ว พร้อมประกาศชัด ขอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ต่างฝ่ายต่างออกมายอมรับว่าเลิกกันไปแล้ว สาดแชทแฉกันและกัน จนทำชาวเน็ตไม่ได้นอนกันอีกแล้ว แต่ที่หลายคนหลุดประเด็นเลยคือ ใบหน้าของสาวเมรีที่ยังดูเด็กมากๆ จนหลายคนคิดว่ายังไม่ถึง ยี่สิบ บ้าง บ้างก็คิดว่า ยี่สิบ ต้นๆ จนกระทั่งในคลิป สาวเมรีเผยว่า ตนนั้นอายุ สามสิบ กว่าแล้ว ทำชาวเน็ตแห่คอมเมนต์บอกว่า นอกเรื่องนิดนึงนะคะ สามสิบ กว่า หน้าเด็กมากๆเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ จริงเหรอคะ นึกว่ายังไม่ถึง ยี่สิบ จริงๆค่ะ เราหน้า ยี่สิบห้า ดูแก่กว่าหน้าพี่เขามากๆ หน้าเด็กมากค่ะ นึกว่า ยี่สิบ ต้นๆ แต่แรกเป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ